โอเค สวัสดีครับตีบิตคอยนะครับ วันนี้ก็รีวิวกันเล็กน้อยนะครับ ก็คือเหรียญ5บาท เวลาเข้ามานะครับ เวลาเข้ามาเหรียญ5บาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเฉพาะตีแล้วก็เพื่อนๆที่เข้าใจหลายๆคน ก็จะจับเหรียญ5มาเกี่ยแบบนี้นะครับ มาเกี่ยกันแบบนี้ พอเกี่ยปุ๊บเนี่ย เหรียญที่มีความหนากว่าครับ เหรียญที่มีความหนากว่าก็คือเป็นเหรียญ รุ่นเก่านะครับ ก็จะแยกเหรียญที่มีความหนากว่า นะครับ หนากว่าแค่อาจจะแค่มิลเดียว นะครับ แต่แค่สัมผัสรูปอย่างเงี้ยฮะ สัมผัสรูปไปแบบเนี้ยก็จะรู้เลยว่ามันหนากว่า เราก็จับแยกออกมา ก็เอาแต่เพื่อนๆที่สะดวกแล้วก็เห็นคุณค่าของเหรียญนะครับ เอาแต่เพื่อนๆที่สะดวกแล้วเห็นคุณค่าแต่เหรียญก็คือของตีจะคัดพศไว้แบบนี้ครับ ตั้งแต่2529นะฮะ ไล่ไปปื๊ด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 เลยนะครับ ไล่ไปถึง 2562 นะครับ ก็คือไล่ไว้ทำไม ไล่ไว้เพื่อเก็บไว้ อย่างละ100เหรียญนะครับ ก็คือพอเราเก็บสะสมไว้อย่างละ100เหรียญเนี่ย เราก็รอเวลาไปอีกประมาณสัก 40 ปี 40 ปีเหรียญรุ่นนี้ก็จะ เขาเรียกไงนะ ไม่น่าจะเหลือมากในท้องตลาด ก็จะกลายเป็นเหรียญหายาก นะครับ เหรียญตัวนี้ก็ต้องเก็บไว้เหมือนกันอย่างละ100เหรียญนะครับ เก็บสะสมไว้ แต่ว่าทั้งหมดก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึง คือ ใครทนได้ถึง 40 ปี บางทีเราอาจจะไม่ได้ขาย แต่ลูกหลานเราอาจจะได้ขายนะครับ ก็ทำคลิปออกมาให้เป็นกำลังใจดูว่า ถ้าเราทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนรุ่นหลังรวย เราทนไหวไหม ให้เวลาเดินไปเองนะครับ ก็คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวแล้วครับ กลัวเพื่อนๆเบื่อนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ